นี่เลยกับหนุ่มอาโปณัฐวิญญ์คุณผู้ชม ถ้าก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าจำกันได้นะกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ แบรนด์นาฬิกาและเครื่องประดับนะครับสัญชาติสวิสนะครับอย่าง Piaget นะ ได้ประกาศแต่งตั้งให้หนุ่มอาโปนะครับเป็น Global Brand Ambassador คนแรกของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากเดินทางนะครับไปร่วมงาน Watch and Wonder 2024 ที่เมืองเจนีวานะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ล่าสุดนะครับความปังยังต่อเนื่องคุณผู้ชม เพราะว่าต้นสังกัดนะครับอย่างค่าย Be On Cloud นะครับได้ออกมาประกาศแจ้งตารางงานว่าหนุ่มอาโปนะครับเตรียมแพ็คกระเป๋าบินไปฝั่งยุโรปกันอีกแล้วคุณผู้ชม โดยแจ้งว่านะครับวันที่ 11 แล้วก็ 12 มิถุนายน 2567 อาโปจะเข้าร่วมงานครับ Essence of Extravaganza นะครับฉลองครบรอบ 150 ปีนะครับแบรนด์ Piaget นั่นเองคุณผู้ชม ที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งงานดังกล่าวนะครับเป็นงาน private event คุณผู้ชม แต่สามารถติดตามชมบรรยากาศอย่างเป็นทางการได้นะครับจากโซเชียลมีเดียของค่ายนั่นเอง
อืม
เราเชื่อว่าสนามบินนะครับต้องแตกอย่างแน่นอน เพราะว่าแฟนคลับของหนุ่มอาโปเนี่ยมีทุกมุมโลกจริง ๆ นะครับ แฟนๆ ก็สามารถรอติดตามกันได้นะ ทั้งลุคแบบว่า airport look หรือไม่ลุคในวันงานจะบอกว่าออกมาหล่ออลังการงานสร้างขนาดไหนแต่เชื่อว่าระดับหนุ่มอาโปเนี่ยหล่อเกินต้านอย่างแน่นอน
อืม
ไม่จมไม่หายอย่างแน่นอนนะรอติดตามกันได้นะครับ เราอยากดูแล้วว่าวันนี้วันที่อะไหรครับวันนี้วันที่ 6 แล้วอีกประมาณ 4-5 วันรอติดตามกันได้เพราะว่า
อืมอืม
11 ถึง 12 มิถุนายนนี้ก็ประมาณ 5-6 วันนะครับเราติดตามลุคปังๆของหนุ่มอาโปกันได้นะ ปังจริงๆ หนุ่มคนนี้โกอินเตอร์แบบรัวๆนะ ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มอาโปด้วยนะ ให้กี่คะแนนความปังเราให้ 1,000 คะแนนความปังไปก่อน
อ้าวแม่ลืมแล้วเหรอว่าแม่จะให้กี่คะแนน
100,000 คะแนนรออวดลุควันที่ 11 12 เราให้ก่อนก็ได้เลยเพราะเราเชื่อว่าหล่อเกินต้านอย่างแน่นอน
อ๋อ
100,000 คะแนนเราให้ล่วงหน้ากันไปเลยครับ
<laughs> เราก็ spoil น้องเหมือนกันนะ <laughs>
ไม่แต่อย่างที่บอกไปว่างานแบบนี้จริงๆนะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็รอป่ังๆรอลุคปังๆของหนุ่มอาโปกันนะครับ
ใช ครับผม
Okay.